ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน timer กันนะครับ timer น้ำเข้าชำรุด นี่คือตัวใหม่นะครับเดี๋ยวจะมีลาย เข้าให้ดู เนี่ยครับ สายไฟเข้าก็จะเป็นเบอร์1กับเบอร์3นะครับ output ก็จะมี common จะเป็นขา7 output จะเป็น NC NO นะครับขา8กับขา9นะครับ หลังจากเราติดตั้งตัวใหม่เสร็จนะครับเดี๋ยวจะเปิดแล้วก็เซตค่าให้ดู มาแล้วครับมาแล้ว การเซตค่านะครับวันนี้เราจะมาเซต ทำงาน7ชั่วโมง หยุด1ชั่วโมงนะครับ นะครับวิธีการเซต กด manual กันครับ เข้าไปที่โปรแกรม โอเคเข้าไปนะครับ channel ที่1ครับ New ก็คือสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ New On Off นะครับนี่ก็คือ เวลานะครับ เราจะใส่ตั้งแต่ เราเริ่มทำงานตั้งแต่6โมงเช้า จบที่เวลา13นาฬิกานะครับ13นาฬิกานี่คือ channel แรกนะครับทุกวันนะครับให้ทำงานทุกวัน แล้วก็ตัวที่2เราจะทำงานตั้งแต่14นาฬิกาถึง21นาฬิกานะครับ New Project เข้าไปใหม่ ก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่14นาฬิกา ถึงเวลา21นาฬิกา โอเคนะครับ
ว่า
ทุกวัน
ใส่
แล้วก็ ตั้งแต่เวลา 22นาฬิกาถึง 5นาฬิกานะครับ 22นาฬิกาเซตไว้ ถึง 5นาฬิกานะครับ โอเคครับจบโปรเจกต์นะครับ
ถึงตู้เขาตั้งหันหน้าไป
แล้วก็ถ้าเราจะมาดูนะครับเรากดดูได้
ตัวมันไม่มีแก๊ส
นี่ก็คือ เซตแรก
หัวมันมีแก๊สดีมากๆเลย
นะครับเซต2เซต3นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสกัน ตอนนี้เวลา 13:57 นะครับ มันจะต้องเริ่มทำงานที่ 14 นาฬิกา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะทำงานที่ 14 นาฬิกาหรือไม่ ตอนนี้ 13:59 50 วินาทีนะครับ เราเซตไว้ มันจะตามที่เราเซตหรือเปล่า ตอนนี้ magnetic ก็ยังไม่ทำงาน เริ่มแล้วครับ ทำงานแล้วนะครับ 14 นาฬิกาเริ่มทำงานครับ หลังจากที่ทำงานไปแล้วนะครับ ปั๊ม submerse นะครับ กินกระแสอยู่ที่ 6.3 แอมป์ก็คือทำงานปกตินะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ